สวัสดีค่ะ
ครับ ลำไยพวงทองตอนนี้เรา อายุประมาณห้าเดือนแล้วนะครับ อีกสองเดือน ก็สามารถเก็บจำหน่ายรับประทานได้นะครับ ลำไยพวงทองของเราจะมี เริ่มออกสู่ตลาดประมาณ
ช่วงปีใหม่กับตรุษจีนไหมคะ
ปีใหม่ แล้วก็ตรุษจีนแล้วก็เชงเม้งมันเป็นสามช่วงที่พีคที่สุดนะครับ แล้วก็ มีปะปลายไปเรื่อยๆ เริ่มต้นธันวามกรากุมภามีนาเมษา ห้าเดือนนี้ครับ มีกินตลอดครับ
แล้วลำไยอ่าพันธุ์พวงทองนี้มีความแตกต่างจากลำไยพันธุ์อื่นยังไงคะผู้ใหญ่
ลำไยพวงทองอันเนี้ยก็คือ รสชาติเขาจะหวานกำลังดี เนื้อกรอบ เม็ดเล็ก ลูกใหญ่
น้ำไม่แฉะใช่ไหม
น้ำไม่แฉะ
อ่า
แล้วก็เนื้อร่อนอร่อยครับ อร่อยมาก
อ่าช่อนี้น้ำหนักประมาณเท่าไหร่ได้คะ
ช่อนี้ถึงเก็บเกี่ยวก็ประมาณกิโลครึ่งถึงสองโลนะครับ คือ ข้อดีเขาเป็นเขาจะช่อใหญ่แล้วก็ได้น้ำหนักดีเวลาขายก็ได้ราคานะครับ
ของเรามีส่งออกที่ไหนบ้างคะผู้ใหญ่
ของเราก็มีพ่อค้าคนกลางมาซื้อแล้วเราก็ส่งออนไลน์ได้ แล้วก็ส่ง ห้างเซ็นทรัล แล้วก็ทั่วๆไปมีหลากหลายครับ ช่องทางการตลาดเราเยอะมากครับ
แล้ววันนี้ได้นำงานวิจัยมาพัฒนาแล้วก็ปรับปรุง ในสวนลำไยไหมคะ
เราได้นำงานวิจัยของอาจารย์
ค่ะ
จาก แม่โจ้อาจารย์อุศนีแล้วก็อาจารย์ภาวิน ในเรื่อง เอ่อ ทั้งระบบนะฮะตั้งแต่ ราก ขุดรากดูปุ๋ย วิเคราะห์ดินแล้วก็ ระบบโชยน้ำในสภาวะอากาศร้อน ซึ่งช่วยได้ครับจากงานวิจัยช่วยได้มากเลยครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ